สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อย อาจารย์พาเจ้าหลิ่วแกมมาใส่ไว้เนี่ยอาจารย์เนาะ คอนเก่าคอนเดิมนะครับ ครับผม นกป่ามานะอาจารย์ ป่าตัวนี้ลีลาสุดยอดเลย นกหมานอยู่อาจารย์ แต่ว่าเพนียดบ่หมานเนาะ นี่บินมาแล้วอาจารย์ บินมาแล้ว เข้ามาแล้ว ครับ บินไปบินมาเนี่ยอาจารย์ นกตัวนี้ แต่บ่ขันบ่ขู่ได้ บินไปบินมาเล่นนกต่ออยู่เนี่ย อาจารย์มาลุ้นนำกันครับผม ครับ เรียกใหญ่แล้วครับ เจ้าหลิ่วแกมครับผม เล่นไปเล่นมานะครับผม ผมมาขึ้นไป ผมสิอยู่ห่างเพนียดประมาณนี่นะครับ 30 เมตรนี่นะครับผม ได้ยินเสียงแว่วๆ เนาะ นกต่อเรียกครับ มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่างเลยครับผม กล้องก็บ่ชัดนะครับ มันไกลนะ ครับ จับอยู่หน้าเพนียดเลยครับผม เพนียดลั่นแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ผมก็บ่แนมบ่เห็น <laughs> เพนียดลั่นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เนี่ย มันเหยียบไปเหยียบมา มันเห็นตาข่าย เพนียดลั่นเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ก็คือจั่งว่ากอเลิกอยู่เด้ออาจารย์เนาะ นี่อยู่หน้าเพนียดนะครับ เนี่ย ไต่ไปไต่มาอยู่หน้าเพนียดนี่แหละ เนี่ย ไปข้างนั้นอีก เอามาลุ้นเบิ่งอาจารย์ ลุ้นอยู่จั่งซี้แหละ แต่ว่ามัน เพนียดมันลั่นเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ผมก็ไปเอาห้างเพนียดใหม่แล้ว ไล่ออก เนี่ย มาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ครับผม นั่นๆๆ ตีงอแงกงอแงกอยู่นะ โอ้ย ลุ้นจน เนี่ย เห็นบ่นะครับ เนี่ย เพนียดใบนี้เอาขึ้นก็ลั่นนี่ได้เนี่ย บางทีเนี่ย ผมขึ้นสองเทื่อครับ ขึ้นสองเทื่อ เนี่ย ลั่นเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มันก็เหยียบอยู่หน้าเพนียดเฉยอยู่เนี่ย ผมก็ว่านกคือบ่ติด มันคือบ่เหยียบ ที่แท้เพนียดลั่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย อาจารย์เนี่ยเสียดายเนาะ นกหมานแต่เพนียดบ่หมานอาจารย์ เดี๋ยวสิหาอันใหม่มาเล่นอยู่ เนี่ย มาข้างหลัง ข้างหน้า ข้างหลังอยู่นี่แหละ ไปๆ มาๆ อยู่เนี่ย บ่ขันบ่คูเด้อาจารย์ นกป่าตัวนี้นะ แต่ว่ากระโดดสับไปสับมาอยู่นี่แหละ นี่มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สับไปสับมาอยู่นี่ เนี่ย อยู่หน้าเพนียดนะอาจารย์ งอกแงกงอกแงกอยู่นี่ ผมก็ว่าเป็นหยังนกคือจั่งบ่เหยียบเพนียด บัดใดได้แต่มันเพนียดลั่นแต่โดนน่ะ โอ้ เนี่ยมานี่เห็นบ่อาจารย์นะ มันเหยียบ มันไปเห็น มันไปติดตาข่ายเนาะ มันก็บ่เหยียบ เนี่ย เล่นอยู่ซี้แหละ ผมก็ว่า อ้าว เป็นจั่งใดเนี่ย เนี่ย เพนียดลั่นตอนจั่งซี้แหละอาจารย์เนี่ย มันเฮ็ดให้เพนียดเฮาขยับเนาะ มันตีงเนาะ เนี่ย มาอยู่ข้างหลังอีก คันสองซานนี่ยันเรียบร้อยอาจารย์เนี่ย เพนียดซานเดียวเนาะ เอาไป ไป ไปจั่งใด เอา เอา โดดไปโดดมาเนี่ย บ่คูบ่หยังเด้ เออ เอา เอาเบิ่ง ห่างเพนียดสองสามรอบแล้วอาจารย์ แต่ว่ามันลั่นเบิด มันเป็นจั่งใดบุนี่ กอเลิกขนาดเลย ยัดใส่เลิก เอา สิโดดไปไส เอา มาอาจารย์ คือสิบ่หมานนั่นแหละมื้อนี้ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อาจารย์ สำหรับการติดตามรับชมเนาะ มื้อหน้าแก้มือใหม่ครับผม แก้มือใหม่ครับ สวัสดีครับ